ไอโยสวัสดีเหล่าแฟนๆ map Blox Fruits ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนผมก็จะมารีวิวสีฮาคิใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะครับ เป็นสีฮาคิของคิซึเนะนะครับ ก็คือเป็น ฮาคิเกาะเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูครับทุกคนครับ เป็นสีใหม่ล่าสุดเลยสีที่ 17 นั่นเอง คือสีของมันนะครับจะชื่อคิซึเนะเลยนะทุกคนก็คือแบบเป็นฮาคิเกาะของคิซึเนะเลย เนี่ยส่วนอื่นๆนะครับก็เป็นแบบ Red Winter Sky อะไรอย่างนี้เนาะก็ อ่ะประมาณนี้ อันนี้นี่คือแบบคิซึเนะคิซึเนะเลย โอเค มาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับทุกคนครับ นี่ สีของเขานะครับจะเป็นคล้ายๆกับ rainbow ซึ่งมันจะผสมอยู่3สีครับ จะมีสีชมพู สีม่วง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับทุกคน นี่สังเกตนะครับ คือมันจะเปลี่ยนอันเริ่มชมพู แล้วก็เริ่มกลับไปม่วงนะครับ แล้วก็มาเป็นน้ำเงิน น้ำเงินเสร็จเริ่มกลับไปม่วง แล้วก็ชมพูใหม่ ชมพูเสร็จกลับไปม่วง แล้วก็กลับไปน้ำเงิน อ่ะมันก็จะวนอยู่ประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับ อ่ะต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าใช้อะไรแล้วเราจะเห็นสีฮาคิแบบชัดๆบ้างนะครับ อันแรกเลยครับ ดาบ นี่ดาบโอเด้งก่อนเลย ดาบโอเด้งนี่ก็ออร่ามันยังเป็นสีแดงอยู่ครับ แต่ว่าเปลี่ยนแค่ขอบดาบเนาะ โอเค ต้องไปดาบลูกรักครับ ก็คือ3ดาบ 3ดาบเนี่ยเป็นออร่าที่แบบว่า เห็นชัดที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีตั้ง3เล่มเลย นี่ reflect ของมันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย วนอยู่3สีสำหรับใครนะครับที่ชอบแบบโทนสีน้ำเงิน สีม่วง สีชมพู แล้วก็เลือกไม่ถูกเนี่ยว่าแบบ ตัวเองจะเล่นสีไหนดีนะครับ ผมแนะนำว่าสีนี้เนี่ยตอบโจทย์เลย เพราะว่ามันจะมีแค่สีแค่3โทนนี้เท่านั้นนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกับผลแสง สำหรับผลแสงนะครับ มันก็จะออก reflect ประมาณ นี้เลย นี่ครับ นี่ สีม่วง สีชมพู แล้วก็สีน้ำเงิน ถ้าแสงอะมันเป็นไปตามสีฮาคิก็โอเคนะทุกคน ก็เท่ไปอีกแบบเนาะ แล้วก็มีผลอะไรอีกครับ มีผล ผลได้ครับ ผลได้ก็สามารถโชว์ความสามารถของสีฮาคิได้เหมือนกันครับ อันตินะครับ สีของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่สีน้ำเงิน สีม่วง สีชมพูครับ ผมว่ามันสวยนะ ระหว่างตอนที่ เปลี่ยนจากสีม่วงกำลังจะกลายเป็นสีชมพูเนี่ย สีแบบ สีมันเท่อะ อ่ะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งผลนะครับ ก็คือ นี่เลยครับ ผลโมจิ ผลโมจินี่ลูกรักของสีฮาคิเลย มาครับ เรามาดูผลโมจิกัน นี่กดค้างครับ นี่ดูสีที่มือ โคตรสวย ปล่อย แล้วก็ skill 2ครับ skill 2นี่ มันเลือกไม่ได้เนาะ <laughs> อยู่ที่ว่าตอนปล่อยไปเนี่ยที่แขนเรามันเป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็ skill ที่3 skill ที่3เนี่ยผมชอบที่สุดแล้วนะทุกคน คือมันเอาไว้เล่นกับผลโมจิอ่ะดีมากครับ เพราะว่าสีมันสวยมาก เดี๋ยวทุกคนดูนะ เนี่ยทุกคนดูสายฟ้า คือสายฟ้าอะ ถ้าเล่นตอนกลางคืนนะครับ มันจะเห็นเป็นสายฟ้าที่ออกแบบ จะชมพูก็ไม่เชิง จะม่วงก็ไม่ใช่ สีมันสวยอะทุกคน อ่ะ ต่อไปครับ เรามาดูหมัดของโมจิกัน นี่หมัด ตอนกลางวันเนี่ยมันไม่ค่อยเห็น reflect นะทุกคน ต้องเล่นตอนกลางคืนนะครับ ชัดมาก เรามาดู ulti กันบ้างครับ นี่สีจะเป็นประมาณนี้ ใช่ มันต้องเล่นตอนกลางคืนอะตอนกลางคืนสีโคตรชัดเลย ดู skill C ใหม่ครับ ผมชอบสุดละ ปึ๊บ เนี่ยทุกคนดู สีมันออกแบบพาสเทลพาสเทลนะครับ <laughs> สวยดีนะ มันแปลกๆดีครับ มันไม่ได้แบบเข้มจ๋าหรืออะไรขนาดนั้นอะ มันเป็นแบบพาสเทลอะ ปึ๊บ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  นี่ประมาณนี้ครับ ตอนแรกนะครับ คือผมมีอคติกับสีนี้มาก คือตอนแรกผมไม่ได้อยากได้เลยครับ ถ้าได้มาเนี่ยก็ขอเป็นสีท้ายๆเลย แต่ว่ามันก็ได้มาเนาะ แล้วก็เพิ่งมาค้นพบว่าพอเวลาเราเอามาเล่นกับผลโมจินะครับ มันสวยนะทุกคน มันไม่ได้ขี้เหร่นะครับ จาก 5 เนี่ยผมเพิ่มให้ 2-3 คะแนนเลย เป็น 7 คะแนน 8 คะแนนอะไรประมาณนั้นเลยครับ เนี่ยทุกคนดูดิ สีพาสเทล สวยจัด นั่นแหละก็ตามที่บอกครับว่าตอนแรกให้แค่ 5 แต่พอเอามาเล่นกับผลโมจิปุ๊บคะแนนเพิ่มเลยนะครับ เพราะว่าสวย ชอบ โอเค ต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูวิธีในการรับแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาหาสีฮาคิใหม่อันนี้กัน ซึ่งเราจะได้จากอีเวนต์คิซึเนะตอนนี้นะครับ มันจะเป็นในรูปแบบลักษณะของเกาะลับที่เป็นเกาะใหม่ครับทุกคน ก็คือ มาเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมาที่เกาะใหม่ก่อน แล้วก็ให้เรานะครับทำการ ล่องเรือครับ นี่ตรงไปเรื่อยๆ เวลาเราล่องเรือไปเนี่ย มันก็จะมีทะเลเป็นเลเวลเลเวลใช่ไหม คือเกาะนะครับ มันจะเกิดตอนคืน full moon แล้วก็ต้องเป็นเลเวล6ด้วยนะครับสำหรับทะเลมันถึงจะเกิด แล้วก็เราสามารถไปคนเดียวได้ครับทุกคนครับ ไม่ต้องเอาเพื่อนไปก็ได้ เล่นคนเดียวก็สามารถที่จะได้สีฮาคิอันนี้มาใช้งานแล้วครับ โอเค พอเราเจอเกาะแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เราเนี่ยขึ้นไปบนเกาะแล้วก็ไปคุยกับก้อนหิน หลังจากนั้นนะครับเขาจะให้เราเนี่ยไปเก็บดวงไฟครับหรือว่าดวงวิญญาณที่มันลอยอยู่ในทะเลครับทุกคนเก็บให้ได้ครบ25อันผมแนะนำครับให้ครบ25อัน พอเราเก็บได้ครบ25อันแล้วใช่ไหมครับก็ให้เราเนี่ยทำการนะครับวิ่งกลับมาคุยกับหินก้อนเดิมซึ่งขอเตือนนิดนึงครับว่าต้องคุยก่อนเวลาเขาดาวข้างบนมันจะหมดนะครับทุกคนถ้าหมดแล้วไม่สามารถคุยได้ โอเคแล้วพอคุยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มของรางวัลครับทุกคนจะมีของรางวัลหลายชิ้นเลยซึ่งฮาคิอันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกันนะครับหรือบางคนก็อาจจะได้มาเป็น พวกคทาก็ได้นะครับนี่คทานี้ อาจจะได้มาเป็นแบบหน้ากากจิ้งจอกอาจจะได้มาเป็นเชือกยามาโตะหรือว่าเชือกโอเด้งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะได้ฉายาด้วย นี่ผมพิมพ์ให้ดูเนี่ยครับฉายา ก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับคร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับวิธีในการได้สีฮาคิมาเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมสอนไปแล้วนะครับอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ก็เลย <laughs> ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะเนาะถ้าอยากรู้รายละเอียดจริงๆเนี่ยแนะนำว่าไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับทุกคนครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย